ชมคลิปแล้วมาร่วมสนุกกับ CNroof Code กันครับ เพียงคุณติดตามชมคลิป สังเกตโค้ดง่ายๆครับที่ขึ้นอยู่ในหนังครับ แชร์คลิปพิมพ์คำตอบ คอมเมนต์ในเพจ Facebook CNroof เท่านั้นนะครับลุ้นรับของรางวัลง่ายๆไปเลย ว้าวคุณนกครับแม่วันนี้ บ้านหรูหราเลยทีเดียว
ค่ะ
ดูน่าอยู่ส่งเสริมผู้อยู่ในบ้านเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ครับคุณนกพาผมมาอยู่ที่ไหนก่อน
ค่ะ หมู่บ้านเพชรฉีดคลองสองรังสิต
อ่าเพชรทีบคลองสองรังสิตนั่นเองครับก็เรียกเป็นหมู่บ้านที่มีลักษณะการแต่งบ้านที่เป็นสวยงามมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ CNroof on air ครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดี ค่ะ
คุณนกต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ ลูกค้าเราเนี่ยดูรีวิวนะ ดูเทปพวกเราเนี่ย
ใช่
อ่าใช่ไหมแล้วก็เรียกพวกเรามาวัดพื้นที่ติดตั้งหน้างานใช่ไหมครับสำหรับใครที่ดูแล้วอยากจะให้เราไป
ค่ะ
วัดพื้นที่ทำหน้างานเนี่ยติดต่อเราได้ที่ไหนก่อนดีกว่า
ค่ะติดต่อได้ที่เพจ Facebook CNroof รับทำหลังคาค่ะ
จ้ะ
อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทาง Line ไอ ดี Line จะเป็น แอท cnroof ค่ะ
แอด CNroof นะครับยังไงครับมาให้ถูกแอดนะแล้วเข้ามาปรึกษากันได้นะครับยังไงเรามีทีมงานที่คอยตอบท่านให้อยู่แล้วนะเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานจริงกับบ้านหลังนี้กันนะจ๊ะไป
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ครับทำหลังคาได้เต็มพื้นที่มากๆแล้วก็มีมุมส่วนตัวด้านข้างบ้านด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างของบ้านก็คือเป็นมุมพักผ่อนที่นั่งเล่น
อือฮึ นะว่าไว้ทำสันทนาการต่างๆถือว่าสวยนะครับใครที่มีบ้านแบบนี้พื้นที่แบบนี้ก็ควรที่
ค่ะ ค่ะ
หาแบบมุมแบบเนี้ยไว้เนี่ยตอนเช้าๆนั่งกินกาแฟคุยงาน
ค่ะ
นะครับนั่งเล่นทานข้าวมีเพื่อนมาปาร์ตี้ก็ทำได้
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูหลังคาหลักๆดีกว่าที่ที่ CNroof ดูให้ดูแลทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันสะดุดตาก่อนเลยครับเดินจะชนแล้วครับมันคืออะไรฮะนี่นี่มันคืออะไรฮะ
สะดุดตาหรือสะดุดหัว อันนี้คือโซ่ค่ะ
อันนี้แขวนเล่นๆเหรอฮะ
โซ่น้ำทิ้ง
เดิน
<laughs>
เลาะโครงมา
เลาะโครงสร้างแล้วก็มาลงด้านล่าง
เออ อ่าฮะแต่อันนี้ก็เป็นของ
อันนี้ก็คือไม่เอาท่อน้ำทิ้งจะปล่อยเป็นธรรมชาติ
อ่าฮะ
แต่ก็เลยตกแต่งโดยการที่ซื้อโซ่มาในในแบบลวดลายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช่ค่ะ
ซื้อมาเองได้ ท่านเจ้าของบ้านซื้อเอง
ใช่ อันนี้น้ำมันก็จะไหลเข้าไปในถ้วยถ้วยถ้วยนี้
อ่าฮะ ก็แล้วแต่ดีไซน์ชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นอันนี้ก็ถือเป็นไอเดียการตกแต่งบ้านของคุณเก๋ๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นเลยนะฮะด้านบนเนี่ยก็คือกันสาดหน้าบ้าน
ค่ะ อันนี้ในช่วงของเทอร์เรสหน้าบ้าน ระยะยื่นออกมานิดนึงทำเป็นกันสาดกรณีที่ไม่ตั้งเสา
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อันนี้แยกมานะก็ถือว่าแล้ววัสดุเป็นอะไรเนี่ย
วัสดุลูกค้าใช้แผ่นหลังคาเป็นไวนิลท้องเรียบรุ่น double lock ค่ะ
เรียกว่าเลือกรุ่นที่ดีที่สุดนะครับตอบโจทย์ทุกคำถาม
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยมุมถือว่าดีนะเนี่ยมีมุมหนึ่งมุมแล้วนะอันนี้ก็อีกหนึ่งมุมนะที่เป็นหน้าบ้านเนี่ยตอนนี้แดดมาหน้าบ้านด้วยตอนเช้า
ค่ะ แดด บ้านลูกค้านี่แดดเข้าเต็มที่เลย
เห็นไหม แดดเข้าด้วยนะฮะอันนี้ก็จะได้ร่มเงาในส่วนของด้านหน้าบ้าน
ค่ะ ใช่ แล้วก็ได้ความเย็นโดยที่
นะครับ อือฮึ
ในเรื่องของไวนิลเนี่ยมันไม่มีไอแดดร้อนวูบวาบภายใต้โครงหลังคาอยู่แล้วค่ะ
ใช่ แล้วก็เราใช้แขนค้ำเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกันสาดก็เลยใช้เป็นแขนค้ำล่างแทน
เพื่อ อ่าฮะต้องบอกว่าจะได้โฟลว์ไงด้านล่างไม่มาเกะกะนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูโครงเหล็กเราเหมือนเดิมใช่ไหมตรงนี้เรายังใช้เหล็กใหญ่อวบอ้วนเหมือนเดิมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโครงเหล็กเบิ้ลสองชั้นเหมือนเดิม
ขา
จันทันก็ สี่คูณสอง เหมือนเดิม
รางน้ำ
รางน้ำสแตนเลสหกนิ้วเหมือนเดิม
ใครที่มีบ้านนี้น่าทำโอ้โหอันนี้ไม่ได้ละมาถึงโครงสร้างที่เป็นโครงหลังคาลานจอดรถละ
ค่ะ
ต้องบอกว่าผมสะดุดตากับเสามากเลยตอนนี้
เสาเพฟของเรา
อ๋อ
ค่ะ
เออเสาเพฟ
แต่ว่าดีไซน์เพิ่มเติมนิดนึงใช
นะครับ แต่นี้เนี่ยมีดีไซน์เพิ่มเติมนะเป็นเป็นเหมือนท่านเจ้าของบ้านเขาชอบกับสิ่งนี้
่ ค่ะ
นี่ก็คือเจ้านกฟีนิกซ์ที่ท่านเจ้าของบ้านไปสั่งทำมาเอง
ใช่ค่ะ
แต่เข้ากับเสาเรานะ
ตกแต่งได้
แสดงว่าศึกษามาแล้วอยากได้แบบนี้อันนี้ก็ถือว่าดีนะเรียกว่าช่างเราเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คือเนี่ยอย่างอย่างแอดชอบลายเนี้ยก็เว้นไว้แล้วก็ไปสั่งกัดลายมาให้เป็นแบบนี้
ใช่ ก็เป็นช่องที่เราจะดีไซน์ใส่เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ
นะครับ ฐานรากของหลังนี้ดีกว่าครับเป็นเสาอะไรครับเนี่ย
ฐานรากในเรื่องของการลงเข็มลูกค้าเลือกใช้เป็นเข็มไมโครพายค่ะ ลึก สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร
ต้องบอกว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุด่
ใช
นะแม้กระทั่งวัสดุมุงก็เป็น
ไวนิล
ไวนิล แล้วฐานรากก็เลือกฐานรากที่ดีที่สุด
ใช่
นะครับก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยอยู่กันระยะยาว
ใช่ ลูกค้าถือว่าเลือกถูก
ๆอือหือ
คือติดตั้งก่อสร้างในครั้งเดียวจบค่ะ
ไมโครพายเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราเนี่ยมีรับประกันด้วยใช่ไหมฮะถึงสามปี
ค่ะ ใช่ กรณีที่ลูกค้าลงไมโครพายทางเราก็จะรับประกันรั่วซึม
อือฮึ
service ฟรีสาม
อือฮึ
ปีไม่มีค่าใช้จ่าย
สามปีโอ้อันนี้คุ้มถือว่าดีการ service หลังการขายเนี่ยดี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเลือกเสาไมโครพายราคาหลุมละเท่าไหร่ครับ
ไมโครพายของเรานะคะ ก็คือรวมตัดหัวเข็มรวม footing แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
เอ่ออีกหนึ่งอย่างที่เรามาตรงนี้วัสดุยังเป็นวัสดุที่ดีอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะเป็นไวนิล
ใช่ไหมครับ ไวนิลรุ่น Double Lock นะครับถามว่าทำไมต้องใช้รุ่น
ค่ะ
Double Lock ครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็น นวัตกรรมใหม่นะครับและแผ่นที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกจากโรงงานที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมในการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้แผ่นของตาภูเขานั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราหลายๆคนแบบเอ้ยทำไมราคามันไม่เหมือนกันก็ก็แผ่นเราใช้มาตรฐานเราไม่ใช่ใช้แผ่นจีน
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันมีเราไม่ได้ว่าว่าแผ่นจีนไม่ดีนะครับบางทีการผลิตเราไม่รู้จากโรงงานไหนอะเอาง่ายๆครับว่า
ค่ะ
ตอนขั้นตอนผลิตมันเป็นอย่างไรแต่อันนี้เรามีตัวตนที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเเราเลือกแล้วเราก็เลือกสิ่งที่ดีให้ลูกค้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะเรื่องสีของเสาเรื่องสีของตัวตัวหลังคาอ่ะคุณผู้ชมมาดู
ค่ะ สี ลูกค้าเลือกใช้สีโทนเดียวกันกับตัวบ้าน
เนี่ยเอาเข้ามาดูใกล้ๆฮะ
ก็คือเทียบเฉดสีเอา
อ่าฮะดูดีเนียนเนียนสีดีอันนี้คือเราเราเอาเฉดสีมาให้เราเราเลือกได้
ใช่
สั่งทำได้
ใช่
แล้วบวกเพิ่มไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าผมสีดำก็สีดำไม่เป็นไรถ้าเป็นสีครีมสีเทาๆแบบนี้
ค่ะได้ได้หมดทุกสไตล์ทุกสีก็คือในเรื่องของสีโครงสร้างก็คืออยู่ในราคานี้แล้ว
ก็ได้หมด ได้หมด เขียว
ได้ค่ะ ได้นะ
เอ๊ะยังไงฮะมันเป็นมันหลากสีมันเป็นสีมันดูแนวสีรุ้งยังไงไม่รู้นะ
ได้นะเออ ก็ดูไม่ไม่เบื่อไง
อ่าฮะ เหรอแต่ไม่รู้ว่านิติเขาให้ทำหรือเปล่านะ
<laughs>
เออก็ดีนะครับแล้วก็มีเสาแบบนี้ด้วย โอ้โหนี่สวยนะนกฟีนิกซ์สวยเลยนะ
สวย
เรียกว่าเป็นดีไซน์ของท่านเจ้าของบ้านเองเลย
ค่ะ
อ่ะไปเราไปสรุปหลังคา กันดีกว่าว่าบ้านหลังนี้ทำไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่านี่คือผลงานจริงที่เราติดตั้งให้นะครับแล้วก็พื้นที่ดีกว่าพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคุณนกครับ
ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดที่พาชมนะคะ โรงรถบวก terrace หน้าบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร
ยี่สิบเจ็ดตาราง
ค่ะ ลูกค้าใช้แผ่นหลังคาเป็นไวนิลรุ่น double lock
อือฮึ
ไวนิลท้องเรียบ แล้วก็ลงไมโครไพล์สองหลุม เสาแต่งสองต้นค่ะแถมไฟจบพร้อมใช้งานแบบนี้อยู่ที่
ครับ
หนึ่งแสนสองพัน บาทค่ะ
ใครที่อยากจะทำและอยากจะรู้พื้นที่ตัวเองเนี่ย สามารถไปทำให้เขาได้ไหมติดต่อคุณนกได้ที่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ติดต่อดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook นะคะ CNroof รับทำหลังคาค่ะ
จ้ะ
อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทาง Line ไอ ดี Line จะเป็น แอท cnroof ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับใครที่อยู่ที่ไหนนะครับแล้วอยากจะปรึกษาเรื่องงานหลังคาครับก็ลองติดต่อเข้ามาครับเพราะเราคือบริษัทรับทำหลังคานะครับที่มีตัวตนจริงนะครับแล้วก็มีทีมงานเป็นของตัวเองครับรับรองไม่ทิ้งหน้างานไม่เทหน้างานแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่นาวด้วยนะครับกับแหมวันนี้ครับอนุญาตให้มาถ่ายทำที่บ้านที่สวยบ้านทั้งสวยคนก็สวยครับอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นร่มเย็นนะครับอ่ะตอนนี้ครับพูดเหมือนเช่นเคยครับเลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบครับแล้วCNroofจะทำในสิ่งที่คุณฝันครับเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงแบบนี้ครับส่วน
ขอบคุณค่ะ
อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไปไปเอานกกระจอกมาเลี้ยงบ้าง
พี่จะซื้อบ้างเหรอ
พี่พี่พี่สู้ฟีนิกซ์ไม่ได้
<laughs>
พี่ใช้กระจอกนกกระจอก